สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธกิจ สูงเนิน ชื่อเล่นชื่อน้อง MA FIA ครับ อยู่ชั้นป .4/1 โรงเรียนสิริปัญญาลัย วันนี้จะมาทำการทดลองถั่วเขียวเต้นระบำได้อย่างไร จากการเรียนรู้บนนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้เรียนรู้และดูคลิปของคุณครู วันนี้จะมาทำการทดลองถั่วเขียวเต้นระบำได้ในของเหลวชนิดใดได้ดีกว่ากันนะครับ วันนี้จะมาทดลอง2ขั้นตอนนะครับ ทดลองถั่วเขียวกับน้ำโซดาครับ ขั้นตอนที่2ทดลองถั่วเขียวกับของเหลวอีก3ชนิดครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองครับ ถั่วเขียว น้ำโซดาครับ ภาชนะใสครับ น้ำเปล่าครับ น้ำเกลือครับ น้ำอัดลมใสครับ มาทดลองขั้นตอนที่1กันเลยนะครับ ใส่ถั่วเขียวลงไปเลยนะครับ ว้าวดูนี่สิครับ ถั่วเขียวมันเต้นระบำนะครับ ขอเตรียมอุปกรณ์ขั้นตอนที่2ก่อนนะครับ เรามาทำการทดลองขั้นตอนที่2เลยนะครับ ก่อนจะทำการทดลองขั้นตอนที่2เรามาตั้งสมมติฐานกันก่อนนะครับ ผมตั้งสมมติฐานว่าน้ำอัดลมจะทำให้ถั่วเขียวเต้นระบำได้นะครับผลจะเป็นยังไงเราไปทดลองกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปนั่งไปดูกันเลยนะครับ ขวดแตก ผลจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ ผลว่าน้ำอัดลมนะครับทำให้ถั่วเขียวเต้นระบำได้นะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ จากการสังเกตพบว่าน้ำโซดาและน้ำอัดลมมีส่วนผสมของน้ำและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ มีฟองก๊าซจำนวนมากที่ลอยขึ้นมาบนเหนือผิวน้ำ ฟองก๊าซนี้คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้เมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำได้ดีไงครับ ขอบคุณครับ พูดไม่ต้องพูด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย